ล้างอยู่เด้ ดำอยู่ เดี๋ยวเทใส่คูใส่กระมังล้างเก็บเอาแต่หน่อไม้
เฮ็ดอิหยังเด้อ
แต่ว่าหนึ่งเก้าห้าสิบสี่มันยี่สิบแปดเซนบ่แม่นเลยมันยี่สิบสามเซนตัวนี้
ใส่ละหวดแม่ หวดเขาที่ข้างใน ซื้อบ่
แปดหนึ่งสามสามสิบแปด
เออตัวนั้นละ
สิใส่หมวกไปใส่เด้อใส่หมวกไปใส่เด้อ
ใส่ซื่อๆมันเรียนยังปิด ย่างแม่ใส่หมวกน่ะบ่เดียว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออมึงจะมาตกเขา
กินแบบบักโม่คือมีแต่ในบักโม่ยังมีแต่ใน
โอ้ยมะม่วงเกิดเอง
โอ้
กินเหรียญปฏิตีตำสมพอดีนี่เนาะ
อืม
เห็นแล้วมือมันตายก็เลิกกระถินบอกมันปิดว่า
แต่ในไปบักโม่
โม่พวกสร้างเข้ากินเข้าถิ่นมันมาเกิดเอง
ไอ้แม่ทอกสองสองห้าห้าสิบเจ็ดนี่ เอาไปส่ง TikTok บ่หรือยังไง อ้าวมันบ่พอส่งเขาได้นี่สองสี่
แต่ในในมันหลาย
มันมีอยู่สี่เส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดส่งสี่เหลือสี่ขาดอีกสอง
อืม นี่ตามสม
เอากับส่วนที่เหลือของพี่เทพหกเส้นนั่นเด้
หน้ามันหน่อยเนาะ
อืม บอกว่าย่านจะบ่ได้สั่งเขามาอีกเดี๋ยวก็ลืม เอาโอเค
เศร้าเนี่ยจะทายหลายกินก่อนจะกระทาย อ้าว เปียกหลาย
ถ่ายไป เอฟ ซี เจ้าเบิ่ง
หืม
ถ่ายไป เอฟ ซี เจ้าเบิ่ง
ห่อนก็ห่อน
เฮ็ดหยังเทียน
มันเขา
ฮะ
เอ๊ะยังกินผมว่าผมจะไป หาปลาเครื่องมาต้มกินเนี่ย
หนึ่งเขาไว้
นะ
ปลาเครื่องมาแต่ไส
ที่ข้าหนังไฟหลายเทีย
มีปลาเครื่องอยู่ซั่นบ่
ไปพิบูลน่ะมันบ่มี ตลาดบ้านเฮานี่จักมีบ่นี่
ทางเฮามันก็บ่มีบ่
บ่มีดอกบ้านเรา
โอ้ยมีเด้
บ่เข้าไว้หายเว้ย
โอ้ยว่าสิไปสั่งเพิ่นเพิ่นก็บ่สั่ง
เอายางไปใส่บัด
ยังไม่ให้เพิ่นเพิ่นสิ ส่งให้เขา
ป้าหมอ